รู้สึกได้ถึงความมี passion น่ะเขาพยายามแล้วแหละ พยายามกับการแบบว่าแฟนตาซีไทยนะมีความแบบเออ เป็นต้องเรียกว่าอะไรอะ เอเลี่ยนเหรอ <chuckles> ต่างมิติอะกัน
ชอบความพยายามที่จะดีไซน์ ให้มัน ให้มันดู
<chuckles>
อนาคตอะนะเออเออชอบ นั่นแหละชอบความพยายามเขาอะ ถ้าชอบอะก็คงชอบได้แค่เนี้ยแหละ
โอเค คือเราจะบอกว่าเราเนี่ยชอบสลิดมาก สลิดเนี่ยน่าจะขึ้นแท่งหนังแห่งปีได้อยู่ เกือบจะทำได้เนาะ สลิดเป็น หนังไทยแนวไซไฟแฟนตาซีที่มีความทะเยอทะยานสูงมากๆ มีการเล่าเรื่องที่ชัดเจน แล้วก็มี reference ความเป็น มังงะญี่ปุ่น สุดๆไปเลย มันมีความเป็น live action มากๆ แล้วก็ มันมีการสร้าง character ที่น่าสนใจเยอะมากนะในเรื่องเนี้ย มันมีนั่นนี่นู่นที่แบบดูดีไปหมดในหลายๆอย่าง แต่ว่า พอมันเอามาประกอบรวมกันน่ะ มันแค่ไม่กลมกล่อม มันแค่ไปไม่ถึงฝั่งฝันเฉยๆ แต่การได้ดูหนัง passion สำหรับ ภาพยนตร์ไทยเรื่องเนี้ย มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกัน
อืม
อืม
จริงๆเราชอบไง เราค่อนข้างชอบนะกับการที่เห็นคนที่ทำภาพยนตร์แล้วเขาค่อนข้างทะเยอทะยานอยากจะสร้างอะไรมากๆอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดี แล้วก็เรื่องนี้มันมี
อืม
ความตั้งใจในงานดีไซน์หลายๆอย่างเยอะอยู่ ถึงแม้ว่าในแง่ของ detail บางอันมันจะติดขัดอยู่บ้างก็ตามนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะ
อืม อืม
ที่ชอบนะ จะเป็นเรื่องนี้มากกว่า เพราะงั้นเราจะไปที่เราไม่ชอบอะไรบ้าง
โอ้ คือเขาก็นิยามตั้งแต่ออกจากโรงเลยว่าเขารู้สึกว่าเป็นหนัง passion ที่การแสดงไม่ passion อะไรใดๆเลยเว้ย
<chuckles>
อาจจะมีเวลาน้อยแหละ อะไรยังไงก็ตามแต่ว่า
อืม
ไม่ได้จริงๆว่ะการแสดงในเรื่องเนี้ยไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเออโอ้เขาก็ดีนะแสดงดีนะไม่
ไม่เธอได้ยินไม่ชัดนะ
หรอ
ใช่
แบบว่า
<chuckles>
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาจริงไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยซ้ำเมื่อกี้
อ่า ก็ขี้เกียจเสียบหูฟังรอเขาเสียบหูฟังก่อนแล้วกันนะ เราจะได้ไม่มีปัญหาเอ้ยเชี่ยอะไรที่มือ เราจะได้ไม่มีปัญหากับไมค์เขา
นี่ว่าปัญหาของสลิธอ่ะ มันถูกแบ่งหลักๆออกเป็น3ส่วนนะเท่าที่คิดได้อ่ะก็คือนักแสดงเนาะ แล้วก็บทภาพยนตร์
อืม
กับ
อืม
ระยะเวลาการถ่ายทำ ซึ่งมันจะค่อนข้างผนวกกับตัวนักแสดงคือเราอ่ะไม่มั่นใจ ว่าอันเรื่องเนี้ยภาพยนตร์เรื่องเนี้ยงานกำกับมันไม่ดี หรือว่าเวลาถ่ายทำมันน้อยซะจนไม่มีเวลาในการเวิร์กช็อปนักแสดงขนาดนั้น เพราะจริงๆนักแสดงเขาก็ไม่ใช่นักแสดงที่เบอร์ใหญ่ มากอ่ะถ้าเทียบกับความเป็นสเกลหนังอ่ะเหมือนสมมติว่าเขาได้ budget ได้ budget มาก้อนนึงแล้วเขาโอเคจะทำหนังอันนี้แหละแต่ว่า เอาเงินอ่ะไปลงกับการทำ CG เยอะมากแล้วก็ลด
อืม
cost เรื่องนักแสดงลงอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็เลยไม่มั่นใจว่าโอเคมันเป็นที่ part งานกำกับหรือมันเวลามันน้อยมันแบบ คิวแบบด้วยความที่เขาก็เป็นศิลปินเป็นแบบอะไรอย่างงี้เนาะเขาอาจจะมีรับงานนั่นนี่นู่นคิวถ่ายไม่ได้เยอะมาก
อืม
มันอาจจะทำให้แบบ พอมาถ่ายมาออกกองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ ได้แค่ประมาณนี้หรือเปล่าด้วยเวลาด้วยคิวอันเนี้ยไม่มั่นใจ หรือว่ากำกับแล้วแต่แบบนักแสดงแม่งเล่นไม่ได้จริงแม่งเป็นอย่างนั้นจริงอะไรเงี้ยคือแยกไม่ออกเลย กับเรื่องนี้เพราะว่า
เออ
นักแสดงแม่งเล่นเป็นตัวเองมากๆเนาะ ลุอิชิคาวะอย่างเงี้ย เราอะ รู้จักลุอิชิคาวะมาเท่าที่จำความได้ก็ 2-3 ปีแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราดูอิชิคาวะเล่นหนังแม่งเหมือนเดิมทุกเรื่อง Wonder Frame สุดที่รักของเราที่เราตั้งใจเข้าไปดู ก็คือ Wonder Frame ทุกคนมันดูเป็นตัวเองมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็หรือการต่อ dialogue อะไรเงี้ยมัน ไม่ส่งอารมณ์กันเลยแม้แต่นิดเดียวมันเหมือนเป็นการท่องมาพูด
อืมมันแข็งมาก
มันมีความอย่างนั้นอยู่เยอะมากอะก็เลยไม่รู้ว่าแม่งเป็นที่นักแสดงหรืออะไรแต่ว่า นักแสดงบางคนที่เราเห็นว่าในเรื่องเขาเล่นแบบ ไม่ส่งอารมณ์ขนาดนั้นแต่เขาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เล่นละครมาเยอะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่มั่นใจเพราะว่าถ้าอย่างน้อยอ่ะ คือถ้ามันจะแสดงไม่ได้อ่ะมันก็ควรจะแสดงไม่ได้แค่บางคนไงจากทั้งหมดที่มันมีในเรื่องอ่ะแต่อันนี้มันดูแบบ dynamic การแสดงมันเท่ากันหมดเลย ดูแข็งหมดเลยทั้งที่จริงๆมันไม่น่าจะแข็งขนาดนั้นได้ก็เลยไม่มั่นใจ
เหมือนมาเพื่อถ่ายเทคเดียวแล้วก็ผ่านเลย
เหมือนแบบ
แบบว่า
ถ่ายแค่แบบไม่กี่ take อะเหมือนแบบวันหนึ่งแม่งแบบคิวถ่ายน้อยได้เท่านี้อันนี้ไม่สำคัญโอเคไม่เป็นไรเอาพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายให้มันจบไป
ก็เลยไม่รู้เหมือนกัน ตัดสินไม่ได้ขนาดนั้นแล้วกันกับอีกอย่างหนึ่งก็คือที่บอกไปเมื่อกี้เนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องบทภาพยนตร์เราว่ามันมีโครงสร้างเรื่องมาดีแล้วแต่ว่า
อืม
situation บางอย่างในเรื่องแม่งไม่ใช่อ่ะมันแปลกมันไม่โอเคอย่างซีนที่เห็นชัดๆเลยก็คือซีนที่
อืม
มันจะมีซีนมีมเลยก็คือจับมือปกป้องเพื่อนเนาะ อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า เรียกว่าอะไรอะคือพอ
อ่า
ไม่รู้ว่ะมันจะเป็นมังงะเป็นที่อะไรซีนนี้มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นมา
มันควรมีอะไรมากกว่าแค่การจับมือปกป้องเพื่อนวะมันมาแบบนั้นมันดูแบบแปลก มาก
หรือว่าแบบ
แล้วมันก็ไม่ใช่ช็อตที่ว่าจับมือกันแล้วจู่ๆเกิดพลังอะไรเพื่อจะปกป้องเพื่อนขึ้นมาได้คือมันไม่มีอะไรเลย มันแค่จับมือขึ้นมา <laughs> เฉย
แล้วก็รู้สึกว่าหนังอะมันมีหลายอย่างที่อยากจะเล่าคือมันอยากจะเล่า part แบบดราม่า นางเอกกับพ่อเรื่องพ่อกับเมีย เรื่องตัวนางเอกกับไอตัว
อืม
สลิดขาว ความสัมพันธ์ของแก๊งเพื่อนแล้วก็การเมืองที่ถูกแทรกเข้ามาในเรื่องหรือว่าแบบแม้แต่ character ตัวของอาภสุปะเขาชื่อนี้ปะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือมันดูมี
ๆอืม
detail ยิบย่อยเต็มไปหมดเลยมันดูเป็น setting ของเรื่องแบบจักรวาลเลยอะแต่ว่าแบบมันอาจจะนั่นนี่นู่นแล้วมันกลายเป็น บทภาพยนตร์เรื่องนี้มันเลยแบบเอ๊ะหรือว่ามันโดนตัดอะไรทิ้งไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้อีกเนาะมันดูเขาเรียกว่าอะไรมันดูไม่กลมกล่อมมันดู ขาดนั่นขาดนี่เกินนั่นเกินนี่ไปหมด สำหรับสลิดแต่ว่า นั่นแหละมันเลยทำให้แบบ หนังมันไปได้ไม่สุดของมันมันได้เท่านี้
อืม
ก็เลยรู้สึกเหมือนกันว่าจริงๆอะถ้าสลิดมันถูกเอาไปทำเป็นซีรีส์อะน่าจะดี ปูไปเลยอยากจะเล่าอะไรก็ปูไป
น่าจะยาวนะดู
อืม
จริงๆดูมันน่ามันมีความเป็น live action อะเนาะมันดูน่าจะยาวเพราะว่ามันดูมี setting มันดูมีเพราะว่า
อืมอืม
setting เหตุการณ์ในเรื่องมันคือโลกในวันที่ PM 2.5 มันหนัก มันต้องมีเรื่องการเมืองนั่นนี่นู่นอีก
อืม
ที่มันอยู่กับข้างหลังการเรื่องการถือครองอำนาจอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างที่มันอยู่ในเรื่องอะ
อืม
แต่ว่ามัน เหมือนเป็นส่วนประกอบที่แบบ กองไว้อะ แล้วมันไม่ได้ถูกใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบจะว่าไงดีคือเราจะด่ามันก็ ด่าไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจนอะก็คือนักแสดงแม่งแข็งจริงเว้ย คือเรื่องคือก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าของแขกแม่งแข็งแล้วแต่เจอเรื่องนี้แม่งแข็งหนักกว่าเดิมอีก
อืม ไม่คือเอาดีๆถ้าสมมติว่า เป็นถ้าเธอไม่ได้เป็นคนมาบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีระยะเวลาถ่ายน้อยหรืออะไรใดๆก็ตามอะ เขาคิดว่าหนังแบบเนี้ยมันไม่ควรอยู่ในโรงนะเอาดีๆ คือคนดูเขาไม่ บางคนเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องรู้หรอกว่าเฮ้ยหนังมันอาจจะงบน้อยถ่ายทำไม่พอถ่ายทำไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่ว่ามันเข้าโรงมาได้อะคนเขาก็อยากดูหนังที่แบบ เฮ้ยเออพล็อตดีนักแสดงมันก็ดีหรือต่อให้พล็อตไม่ดีอย่างน้อยมันก็ควรจะแสดงได้รู้สึกว่าเออมันไม่ได้แข็งอ่ะ
โอเค คือเรามองว่าเข้าโรงได้เรื่องเนี้ยสบายมาก เพราะว่ามันไม่เหี้ยเท่าอมตะพันสยอง
เฮ้ย
ใช่มันฉายได้แหละมันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ
ถ้าหนังอย่างอมตะพันสยองแม่งฉายลงได้อะหนังเหี้ยอะไรก็ได้ในโลกเนี้ยฉายได้หมดอะ
แม่งโอ้โห ติดตาตึงใจมากๆเรื่องนั้น
จริงนี่
คือ
สุดๆแล้ว
คือนี่มองว่าเรื่องเนี้ยจริงๆมัน passion เต็มมากและ จริงๆรายละเอียดมันเยอะ แหละอย่างที่อาร์ตบอกอะแต่ก็มองว่าจริงๆอะมัน
อืม
สามารถไม่จำเป็นต้องทำเป็นซีรีส์ก็ได้ ทำเป็นหนังก็ทำได้
ไตรภาคเนาะ3ภาค
เออ
แบ่งไปเลยจะเล่าอะไร
แต่
คือจะสองภาคหรือจะภาคเดียวจริงๆมันทำได้แต่ว่ามันต้องจัดเรียงองค์ประกอบให้ถูกอะ
อืม
คือนี่มันเหมือน
เราใช้เวลากับมันหน่อยวะ
เออคือแม่งแบบ ใส่มาแบบ กูใส่แล้วนะอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่เลยกลายเป็นหนังที่เต็มไปด้วย passion และสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
อืม
จริงๆคือจริงๆจริงๆเรื่องอ่ะมันสามารถทำให้ดีกว่านี้ ส่วนเรื่องนักแสดงอ่ะก็ไม่รู้ก็อย่างที่บอกอ่ะว่าแบบเออมันแข็งแหละ ถ้าไม่
อืม
ได้นึกถึงเรื่องเวลาก็สงสัยว่าพวกมึงไม่ได้เวิร์กช็อปกันก่อนจะถ่ายเหรอวะ
ใช่คืออันเนี้ยเรามองกันในแง่ของความแบบถ้าเราไม่ต้องมานึกถึงเวลาเราไม่ต้องมาแคร์เขาว่าเออเราแค่เขาจะเข้าไปดูหนังอะ <laughs> มันก็ขัดใจอยู่เหมือนกันแหละ
คือมันเป็น question mark อยู่เพราะว่าเรา
เออ
ไม่เคยดูหนังเรื่องอื่นของนักแสดงแต่ละคนเนาะ แต่อย่าง Wonder Frame เนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาแบบ
อ่า
เขามือใหม่แหละเขาไม่ได้แบบ
อ่าอ่าอ่า
เป็นนักแสดงมืออาชีพอะเขาจะแสดงไม่ดีก็ไม่แปลกอะ
อืม
คือมัน
อืม
ปกติอะ
คือนั่นแหละในเรื่องมันจะมีคนแสดงไม่ดีอะมันไม่แปลกแหละ แต่มันคือทั้งเรื่องที่รู้สึกว่า ส่งอารมณ์กันแบบแข็งมากไปแบบเออซึ้งกับไม่ซึ้ง จะให้รู้สึกว่าตัวละครโกรธก็ยังไม่ถึงตรงนั้นหรือมันรักกันตรงไหนก็ยังแบบเออไปไม่ถึงสักทาง
คือ คือมัน เรื่องอะมันอย่างนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหนเขาว่ามันอยู่ตรงที่ สิ่งที่มันจะขาย คือขาย passion โอเคเราเห็นแล้วแหละว่า passion อะมีแน่ไซไฟความทะเยอทะยานเราเห็นหมดแล้วแต่ทีเนี้ย
อืม
การจะดูดคนมาดูอะนอกจากมีลุคอิชิคาวะแล้ว นอกจากมีนักแสดงที่เล่นเป็นนางเอกเนาะ
อืม
มันใส่คู่วายมาด้วย
อืม
ซึ่งนั่นแหละคือจุดที่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าเองไปให้ airtime เขาตรงนั้นน่ะ แล้ว airtime คู่เอกอะ คือมันไม่ได้ให้เวลากับคู่หลักไงคือจริงๆมันต้องให้เวลากับคู่หลักสองคนนั้นมาเป็นน้ำจิ้มโผล่มาบ้างนิดๆหน่อยๆหรือแม้กระทั่งคู่แบบคู่ Wonder Frame กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะมันแบบคือมันแบ่ง
อืม
airtime ไปให้สองคู่นั้นอะ
เขา
ในลักษณะที่สามคู่เนี้ยมี airtime ความสัมพันธ์อะ เกือบเท่ากัน
อ่า
เออมันเลยไม่ได้ขยี้ตัวความสัมพันธ์ของตัวเอก
เขาโฟกัสแบบ ทุกจุด
คือด้วยความว่ามัน นี่ก็ไม่รู้ว่า บางทีมันก็อาจจะแบบเป็นไอเดียของนายทุนหรือใครสักคน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคือสังเกตว่า มันมักจะเป็นอย่างเงี้ยคือปัญหาของหนังไม่ใช่แค่หนังไทยอ่ะหลายๆหลายๆชาติเลย มันมักจะมีปัญหาเรื่องการแบ่ง airtime แล้วก็การขยี้แบบ มันไม่ขยี้หรือว่าขยี้น้อยไปหรือขยี้ไม่ถูกจุดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันสามารถเอามาจัดเรียงองค์ประกอบสำคัญได้อะมันไม่จำเป็นต้องเล่า
อืม
ให้จบทั้งหมด ก็ได้จริงๆอะแต่จะทำยังไงให้สร้างสมมุติว่าทำหลายภาคเนี่ยหลายภาคทำยังไงให้ภาคแรกมันติดตาตึงใจแล้วคนรอดูภาคต่อไป
อืม
คือมันก็พูดยากเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ในการทำงานของเขาอะ condition อะไรบ้างไง <laughs> มันก็มีหลายเรื่องอะนะ
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าเรื่องที่แบบไม่ชอบแบบรู้สึกว่าไม่ควรจริงๆก็คือ ภาพ AI generate ในหนังคือมันไม่รู้สิเพราะว่า AI มันยังอยู่ในช่วงที่มันมีปัญหาเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะการเอามาใส่อยู่ในหนังซึ่งหนังก็นับเป็นงานศิลปะประเภทหนึ่ง ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะ
อืม
ใช่ถูกต้อง
อืม
นี่เป็นสิ่งที่แบบ ตอนดูอ่ะแบบ งบไม่พอหรืออะไรหรือเวลาไม่ได้แล้วหรืออะไรก็ไม่อะไรเงี้ยไม่รู้ในเชิงของการทำงานอ่ะไม่รู้หรอกแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยมันไม่โอเค
อืมใช่
อืม
สู้ว่าไม่ใส่แล้วแบบเออเป็นการเล่า flashback something อ่านหนังสืออะไรเออเอาเหอะจะละครไทยแค่ไหนอะไม่เป็นไรหรอกแต่อันนี้เรื่องใหญ่สำหรับตัวเขานะเรื่องใหญ่
เป็นจุดหนึ่งของหนังแหละที่นี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่น่าให้อภัยอ่ะ
อืม
คือเราไม่สามารถหาอะไรมา defend ได้เนาะไม่ว่าจะทำงานไม่ทันเวลาน้อยอยากได้อะไรเสริมขึ้นมาอะไรเงี้ยคือมันคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องโทษโปรดิวเซอร์แหละมันเป็นสิ่งที่โปรดิวเซอร์ต้อง fight เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นในหนังอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือ protect ไม่ได้มาให้กี่คะแนน
อืมให้ห้าละกัน
อืมให้เท่าแคร์ให้ห้า
งั้นก็เอาไปเลย555
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
คือมันมีความทะเยอทะยาน ดี มันดีนะแต่ว่าพอวัดเขาเรียกว่าอะไรพอองค์ประกอบในหนังมันเยอะเยอะมากเกินไปจนมันทำร้ายตัวมันเองอ่ะมันเลยแบบ
อืมอืม
นั่นแหละสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับไป เรื่องเดิมว่าแบบ เราคนดูจะสนุกกับมันได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัญหาใหญ่เรื่อง AI เนี่ยยังไงดี
จริง
<laughs> นะ
คือ ไม่น่าให้อภัยจริงๆเรื่องนี้